นะคะเพชรเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้โอกาสจากแอมเวย์นะคะในอดีตเนี่ยเพชรเองเนี่ยทำงานโรงงานนะคะ ซึ่ง ดาพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทำกันนะคะเราก็ทำงานเราเป็นเด็กนะคะเติบโตขึ้นมาแล้วก็ทำงานเขานะคะ เป็นโรงงานสับปะรดนะคะรายได้วันหนึ่งประมาณหกสิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็คิดนะคะว่าสงสัยคงแก่ตายในโรงงานแน่เลย นะคะแต่ก็ยังอยากเรียนหนังสืออยากอนาคตที่ดีนะคะ สมัยนั้นเนี่ยก็จะมีคนนำนะมีแบบเพื่อนนะคะเอาสบู่น้ำผึ้งนะคะไปขายกันนะคะแต่เขาไม่เคยขายเราเลยนะคะเพราะเขามองว่าเราเนี่ยกำลังซื้อนะคะ แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยแต่งตัวคงจะไม่สนใจนะคะ ก็ ตอนหลังเนี่ยนะคะก็มีการเปลี่ยนอาชีพมาทำงานสนามกอล์ฟนะคะก็ได้มาเจอ upline ที่สนามกอล์ฟนะคะ upline ก็ทำการสปอนเซอร์ เอารูปที่พี่ยงยุทธเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศนะคะมาให้ดูนะคะก็มีความใฝ่ฝันช่วงนั้นดิฉันเองเนี่ยกำลังคิดจะเรียนสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะก็เลยเลือกที่จะทำเองนะไม่เรียนต่อนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเอ่อสาแอมเวย์เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้นะคะเอ่อถึงแม้เรา ไม่มีวุฒิอะไรมากก็ถ้าตั้งใจเนี่ยก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ ก็ทำธุรกิจแอมเวย์เข้าประชุมเหมือนทุกท่านนะคะ ก็เจ็ดเดือนก็เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วงนั้นนะคะ ทำธุรกิจมาเรื่อยๆนะคะก็มาได้คำแนะนำจากส่วนใหญ่ได้แนวคิดนะคะจากพี่ยงยุทธนะคะ สมัยนั้นสินค้าก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่เกิดวิกฤตครอบครัวฉันก็หยุดไปหยุดไปนานนะคะแล้วกลับเข้ามานะคะแต่ในช่วงที่ฉันหยุดเนี่ยฉันมีรายได้จากแอมเวย์ตลอดนะคะไม่เคยมีเดือนไหนที่ไม่ได้นะคะเพราะนั้นเนี่ย เอ่อพอมาถึงวันนี้นะคะ เดือนเองเนี่ยได้รับการพัฒนานะคะจากแอมเวย์เนี่ยเยอะมากนะคะ ถามว่าวันนี้ถ้าเรางานนะคะทำงานประจำเราจะมีโอกาส meeting ไหมคะเราจะเราจะรู้จักซูมไหมคะ คงไม่รู้ใช่ไหมเพชรก็เลย มีความรู้สึกว่า โชคดีนะคะที่ได้เจอแอมเวย์ได้ใช้สินค้าที่ดีในสมัยก่อนเนี่ยนะคะ อายุแค่ยี่สิบกว่าเนี่ยก็มีริ้วรอยแล้ว นะคะ พยายามที่จะไปใช้ เครื่องสำอางนะก็ซื้อจากท้องตลาดที่เขามีขายทั่วไปนะคะที่เขามีแคตตาล็อกแบบตรงนะคะ ยี่ห้อมิสทีนเอวอนอะไรต่างๆแต่ก็ทาแล้วมันมันไม่ประทับใจนะคะ เหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยอะนะคะตอนหลังเนี่ย upline ก็แนะนำอาร์ซี่นะคะ ก็มาใช้รู้สึกประทับใจรู้สึกหน้าชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เคยเลิกนะคะจากการใช้อาร์ซี่เลยนะคะแล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นิวทริไลท์ก็รู้สึกว่าโชคดีนะคะที่ได้รู้จักแอมเวย์นะคะทำให้เราเนี่ยนะคะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะได้รับสารอาหารที่ดีนะเข้มข้นนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บก็มาจากการที่ ผู้ผลิตเนี่ยนะคะต้องการได้ผลผลิตเยอะๆนะคะก็จะ พยายามทำวัตถุดิบออกมาให้มันดูสวยงามน่ากินซึ่งมันเต็มไปด้วยสารเคมีสารพิษนะคะซึ่งถ้าเราไม่รู้จักแอมเวย์เนี่ยเราก็ไม่รู้มีความรู้ในการที่จะเลือกบริโภคถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าโชคดีปัจจุบันเนี่ยเราเหมือน เหมือน เหมือนเหมือนคนแบบสามารถเลือกอาหารทิพย์กินได้เลยอะนะคะ สามารถจะกินวิตามิน นะคะ บี รวมเนี่ยเราก็เลือกได้เลยนะได้ บี ครบเลยนะคะอยากได้วิตามินซีก็เลือกได้เลยนะปัจจุบันนี้อยากสวยด่วนก็ก็ยังสามารถเลือกได้ถือว่าโชคดีนะที่สำคัญเนี่ยปัจจุบันสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรานะคะช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ มันมีเพียงเพียงเดียวเท่านั้นนะคะที่รักษาสิ่งแวดล้อมก็คือ ผลิตภัณฑ์จากแอมเวย์นะคะถ้าสิ่งแวดล้อมอยู่ไม่ได้เราอยู่ไม่ได้นะคะซึ่งภาพนี้มันเริ่มชัดขึ้นนะคะจากการมี ฝุ่นเห็นไหมคะ พี เอ็ม นะคะเพราะนั้นเนี่ยนี่นี่นะคะยังไม่ยังคือมันมันเริ่มส่งผลแล้ว เริ่มมาในเรื่องของอากาศแล้วนะแล้วน้ำล่ะทุกวันนี้สิ่งซักล้างที่ทิ้งลงไปในแม่น้ำลำคลองเนี่ย ก็ทำให้น้ำเสียเราก็ต้องอยู่กับ น้ำนะคะเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะหาน้ำสะอาดสะอาดกินได้ยากนะคะปัจจุบันเนี่ยชนบทบ้านดิฉันเองเนี่ยนะคะก็ยังกินน้ำถังไม่มีใครกินน้ำฝนจากอดีตเนี่ยเรากินน้ำฝนได้ปัจจุบันกินได้ไหมคะ กินไม่ได้แล้วนะคะน้ำฝนนะคะต้องมากินน้ำถังนะคะต้องซื้อเขา เพียงเพราะเราเห็นมันอยู่ในถังเราก็เลยเชื่อว่าสะอาดแต่เราไม่รู้ที่มาของมันเลยนะคะเพราะนั้นเนี่ยการทำกินเองเนี่ยมั่นใจกว่าเยอะนะเหมือนเราทำอาหารกินนี่แหละค่ะเราไปซื้อเขา แล้วเขาไม่เราไม่รู้เลยว่ากระบวนการผลิตเนี่ยเขาจะล้างอะไรไหมในการที่เขาจะปรุงอาหารเนี่ยแต่ถ้าเราทำเองเรารู้นะเราล้างกี่ครั้งนะคะ เราเลือกวัตถุดิบขนาดไหนดีขนาดไหนเรารู้นะคะแต่ถ้าเราไป ไปซื้อเขาเนี่ยเราไม่รู้เลยแม่ค้าบางคนก็ช่วยนะเดียนเคยซื้อแกงถุงกินเนี่ยเจอกระทั่งหนังยางนะคะที่สมมติแกงถั่วเงี้ยถั่วฝักยาวเงี้ยไอ้หัวถั่วเขายังไม่ตัดทิ้งเลยนะเพราะนั้นเนี่ย น้ำอาหารอากาศ โชคดีไหมคะในกลุ่มคนทำแอมโชคดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแบ่งปันความโชคดีเนี่ยให้กับผู้อื่นเราก็ได้ในส่วนของ การมีน้ำใจนะคะด้วยการมีธุรกิจนะคะที่ออกมาในรูปของรายได้นะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ได้ปัจจุบันเนี่ยนะคะหลายคนเนี่ย ก็มาทำธุรกิจออนไลน์ หลายคนร่ำรวยจากการทำธุรกิจออนไลน์นะการ อบรมทางออนไลน์การสอนนะภาษา หรือแม้แต่การอบรม ความคิดอะไรต่างๆเนี่ยหลายคนก็ร่ำรวยจากออนไลน์นะคะ พอมาถึงวันนี้นะคะเราเองเนี่ยก็สามารถจับทำธุรกิจออนไลน์ได้นะคะด้วยการทำธุรกิจ แอมเวย์ ในการในวันนี้นะคะถ้าเราคิดว่าเราอยากทำธุรกิจออนไลน์เราจะทำยังไงนะ หนึ่งเราต้องหาตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเราต้องนึกแล้วเราจะขายอะไรถ้าเราไม่ทำ แอมเวย์นะ เราจะขายอะไรนะคะเราต้องหาสินค้าขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อจะทำ นะคะธุรกิจออนไลน์จะเป็นสินค้าที่เป็นอุปโภคบริโภคหรือเป็นเอ่อ ของใช้นะคะแต่สินค้าเหล่านั้นเนี่ยถ้าเรา ไม่มีเราต้องผลิตเองมีต้นทุนไหมคะมี นะคุณภาพนะตอบโจทย์บริโภคหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ตลาดเราต้องหาอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ผลิตเองเราก็ต้องไปรับซื้อเขามา แสดงว่าเราได้กำไรแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะคุณภาพเราก็ควบคุมไม่ได้นะคะ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเราคิดจะทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยจับมือกับ แอมเวย์ ง่ายสุด ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะบริษัททำระบบไว้ให้เราแล้ว ข้อที่สองแม้แต่เรื่องของการขนส่งเราก็ไม่ต้องเสียค่าบริหารจัดการเลยนะแล้วที่ที่สำคัญก็คือเรามีสินค้าที่
ฮัลโหล
มาตรฐาน นะคะ มาตรฐานระดับโลกนะคะ สามารถที่จะ สู้กับคู่แข่งได้นะคะมีการรับประกันนะคะซึ่งบริษัทเป็น background ให้เราสุดยอดมากที่สำคัญเราเริ่มได้ทันที นะคะโดยไม่มี เงื่อนไขอะไรเลยนะคะมันสามารถทำให้เราเนี่ย ตอบโจทย์คำว่านั่งอยู่กับบ้านก็ทำงานได้นะบริษัทเองเนี่ยก็พยายามที่จะเข้ามาให้เราเรียนรู้ในการวางระบบต่างๆวันนี้นะคะบริษัทสอนแม้แต่การใช้ไลน์นะคะบริษัทเนี่ยวันนี้ที่เข้าไปดูมาเนี่ยนะคะบริษัทเองเนี่ยคำนึงถึงนะคะ เอ่อนักธุรกิจนะที่ ที่นะคะบางครั้งบริษัทสอนละเอียดนะถึงขนาดแบบ ฉันมองว่าเราเองเนี่ยเราสั่งทางเน็ตเป็นเราเปิดไลน์ได้เราส่งข้อมูลได้แต่ฉันเชื่อว่านะวันนี้ แอมเวย์ ไม่ได้มีเฉพาะเรา แอมเวย์ เนี่ยก็มี คนที่มีหลากหลายอายุนะคะหลากหลายอาชีพบางคนเนี่ยจากการเปลี่ยน โทรศัพท์จากปุ่มกดมาเป็นมือถือแบบสไลด์เนี่ยดิฉันเองเคยผ่านประสบการณ์นั้นยังยากเลยนะคะเพราะนั้นเนี่ยบริษัทสอนละเอียดมากสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยเล่นไลน์ไม่เคยโหลดไม่เคยอะไรเนี่ยบริษัทมีบริษัทพยายามพัฒนานักธุรกิจไม่ทอดทิ้งนะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปทำธุรกิจได้ นะคะเพราะนั้นเนี่ย เห็นนะคะมีความรู้สึกว่าบริษัทห่วงใยแล้วก็ทันสมัยนะคะวันนี้นะเป็นการปรับกลยุทธ์ในการทำงานเนี่ยนะคะทำให้เราสามารถคำนึงที่เคยบอกว่าเราอยู่บ้านก็ทำธุรกิจได้เนี่ยมันเริ่มชัดเจนขึ้นคำพูดที่บอกว่า งานเนี่ยถ้าใครมีรายได้ทางเดียวเนี่ยอยู่ยากในสมัยก่อนที่เราสปอนเซอร์นะเพื่อนร่วมงานหรือสปอนเซอร์คนใหม่ภาพนี้เริ่มชัดขึ้น ปัจจุบันเนี่ยคนที่รู้สึกว่าตัวเองมั่นคงนะคะจากงานเนี่ยเขาเริ่มรู้สึก หวั่นไหวนะคะ เพราะว่าอย่าว่าแต่พนักงานเลยที่อยู่ไม่ได้บริษัทเองยังอยู่ไม่ได้จะให้พนักงานอยู่ได้ได้อย่างไร ยิ่งคนที่มีเงินเดือนเยอะๆยิ่งน่ากลัว จากการที่รู้สึกภูมิอกภูมิใจก็จะกลายเป็นความรู้สึกที่หวาดกลัวแล้วนะคะเพราะนั้นเนี่ย วันนี้ แอมเวย์เข้ามาตอบโจทย์กับนักธุรกิจได้ดีมากนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะ เราสามารถทำธุรกิจแบบนี้ได้ทันทีแล้วก็คนที่สมัครวันนี้ นะก็สามารถทำได้ทันที นะคะเพราะมีเราเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ซึ่งเขาสามารถนะคะ ที่จะศึกษาเรียนรู้กับ upline หรือคนชวนเนี่ยได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากทางโทรศัพท์จากวิดีโอคอลจากไลน์นะ คือเขาเขาสามารถเรียนรู้และปรับตัวและทำได้งานได้ทันทีเลยนะคะโดยการทำธุรกิจนี้นะคะ ถ้าคุณไปทำออนไลน์อย่างอื่นเนี่ยนะคะ ปัญหาเยอะนะคะ การจัดการการขนส่งนะคะคุณภาพสินค้าการบริหารจัดการในเรื่องระบบแต่ใน แอมเวย์ แอมเวย์ทำให้หมดทุกอย่าง นะคะ เราเนี่ยนะคะก็แค่ทำการตลาดในการทำธุรกิจตัวอื่นนะคุณก็ต้องทำการตลาดอยู่แล้วนะไม่ว่าคุณจะปลูกอะไรผลิตอะไร คุณต้องขายคุณต้องทำการตลาดอยู่แล้วไม่เกี่ยวว่าจะเป็น แอมเวย์หรืออะไรนะแต่ใน แอมเวย์คุณก็ทำการตลาดแต่เป็นการตลาดที่ง่ายกว่า เพราะมาตรฐานสินค้านะคะที่มีนวัตกรรมนะคะแล้วใน แอมเวย์เองเนี่ยก็มีนักวิจัยการตลาดอยู่แล้วว่าทิศทางนะคะ ของธุรกิจเนี่ยนะคะสินค้าอะไรที่จะตอบโจทย์ ผู้บริโภค อันนี้บริษัทเขามีนักวิจัยอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยรู้สึกว่า เราโชคดีเราควรแบ่งปันความรู้สึกนี้นะคะให้กับผู้คนนะคะเพราะว่าดิฉันว่าหลังจากนี้โลกเปลี่ยนนะคะถ้าคุณไม่เปลี่ยนตามโลกคุณก็จะโดนทิ้งอยู่ข้างหลัง เรากำลังพัฒนา แอมเวย์พัฒนาทั้งระบบนะคะทั้ง ในเรื่องของการขนส่งนะคะในเรื่องของเรียนรู้ในเรื่องของนักธุรกิจนะคะ แอมเวย์พัฒนาทั้งระบบไม่ได้พัฒนาแต่เฉพาะบริษัทอย่างเดียวเราจึงโชคดีเพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับการพัฒนาไม่ได้ถูกทอดทิ้งแต่คนที่อยู่นอก วงการแอมเวย์ล่ะ เขาได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้หรือเปล่า เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของโลก ในแอมเวย์มีผู้รู้เยอะนะคะจึงทำให้เราเนี่ยฉลาดแล้วก็รู้นะคะแต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในธุรกิจแอมเวย์เนี่ยนะคะ ก็จะไม่รู้และไม่ตระหนักนะคะ ก็มีเต็มไปด้วยความกังวลนะวันนี้นะคะ เมื่อคืน upline ดิฉันเนี่ยก็ให้ดิฉันได้เข้าไปซูมกับคุณพิบูลดิษฐ์อุดม สิ่งที่ดิฉันมองเห็นนะคะก็คือ การเรียนรู้ไร้ขอบเขตโลกแคบลง เพราะนั้นวันนี้เรียนรู้กับเพชรคนไหนก็ได้ นะคะ ถ้าเราตั้งใจ ในความคิดของคนสำเร็จนะคะจะแตกต่างจาก คนทั่วไป พอเรียนได้เข้าไปฟังคุณพิบูลแล้วเนี่ยท่านท่านคิดได้กว้างไกลมากนะตื่นเต้นนะคะคุณพิบูลเนี่ยมีระดับเพชรนะคะในเวียดนามถึงห้ารหัส นะคะเพราะนั้นเนี่ยทำให้เรามองเห็นภาพนะคะว่าจริงๆมันก็คือการตั้งใจที่จะทำงานอยู่บนความเชื่อ ความเชื่อที่เชื่อถือได้นะคะ เพราะนั้นเนี่ย เอ่อ โลกแคบลงการเรียนรู้ก็จะ เอ่อทำให้เราเนี่ยเรียนรู้อะไรต่างๆได้ได้ง่ายขึ้นนะเรียนรู้ทั้งในเรื่องของความคิดของคนประสบความสำเร็จการบริหารจัดการนะคุณพิบูลเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะท่านทำเป็นห้องสมุดนะคะห้องสมุด ที่เปิดกว้างเลยนะคะใครจะเข้าเรียนรู้ก็ได้แล้วดิฉันชอบที่ท่านสร้างเป็น step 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 เลยนะคะ สร้างเอ่อเป็น step ที่หนึ่งสำหรับคนใหม่แกท่านมีครบเลยนะคะถ้าถ้าถ้าคุณมีโอกาสลองเข้าไปนะคะ step ที่สอง เอ่อสำหรับเรียนรู้ในเรื่องของการสปอนเซอร์หรืออะไรต่างๆรวมไปถึง PowerPoint ในเรื่องการนำเสนอข้อมูลท่านเตรียมไว้ให้หมดเลยดิฉันรู้สึกว่าท่านน่ารักมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเราไม่รู้จัก แอมเวย์เราไม่ได้ทำ แอมเวย์เราจะรู้จักคนเหล่านี้ไหม เราจะได้เรียนรู้จากผู้ประสบความสำเร็จเหล่านี้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใน แอมเวย์นะคะมันไม่มีคนล้มเหลวมีแต่คนล้มเลิกดิฉันเองก็ต้องขอบคุณตัวเองนะคะที่ทำให้ตัวเองสามารถอยู่ในธุรกิจนี้ได้ แล้วก็ยัง มีความรู้สึกดีๆกับเพื่อนๆนะคะ แอมเวย์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนดีเนี่ยคุณก็จะอยู่ในสังคมนี้ได้หลายคนนะคะก็เอาความเห็นแก่ตัวมาทำธุรกิจแอมเวย์เนี่ยนะคะ ในที่สุดเขาก็จะอยู่ไม่ได้นะเพราะ ในสังคมเนี่ยย่อมชอบและชื่นชมกับคนที่ดีๆนะคะเพราะฉะนั้นฉันเชื่อว่านะคะถ้าเราตั้งใจเนี่ยนะคะแหล่งเรียนรู้เยอะบริษัทเองก็ปรับนะเพื่อให้เราได้เรียนรู้ที่บ้าน ฉันมองว่ามันในวิกฤตมันเป็นโอกาสนะคะข้อที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องเดินทางในการที่ ที่เราจะเข้าไปเรียนรู้ในกรุงเทพในสมัยก่อนนะเราต้องจัดเวลานะคะในการเรียนรู้นะคะต้องไปในกรุงเทพต้องเสียค่าน้ำมันเสียค่าบัตรนะคะ ตรงเนี้ยนะคะบางคนมีงานก็ต้องลางานนะคะ แต่สิ่งที่เราได้คือบรรยากาศและความเชื่อแต่ในวันนี้นะคะถ้าพูดในมุมของผู้นำเนี่ยทุกคนมีความเชื่ออยู่แล้ว แค่คุณตั้งใจเรียนรู้เท่านั้นเองแล้วก็เติมความเชื่อแล้วเดินนะคะ เดินไปนะคะบางครั้งอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวแต่เราก็จะมีเพื่อนในซูม นั่นคือสิ่งที่เราต้องจินตนาการภาพบรรยากาศเหล่านี้ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามาดิฉันอยากให้ทุกท่านเนี่ยนะคะเอ่อให้ฟังแผนการตลาดลองกลับไปทบทวนแผนการตลาดอีกครั้งหนึ่ง ฉันเชื่อว่าแผนการตลาดนะคะไม่ได้มีไว้ เพื่อเป็นเรื่องเล่าแต่มันคือลายแทงนะคะถ้าเราได้เดินตามนะคะระบบหรือแผนการตลาดที่เราเขียนให้คนอื่นดูเนี่ยไม่ยากนะคะ แต่ส่วนใหญ่เรามีแผนการตลาดไว้เพื่อเล่า นะคะให้ผู้อื่นฟังเพื่อสปอนเซอร์แต่เราไม่ได้เดินตามแผนงานที่เรากำลังเขียน เรากำลังทำในสิ่งที่เราชอบเราคิดว่าน่าจะเร็ว จริงๆแล้วการตลาดก็มีไว้ให้เราเดินตามและทำตามนั้นนะคะ ทีละขั้นทีละตอนนะคะนี่นั้นเนี่ยฟังของมิสเตอร์ฟูนะคะแปดขั้นตอนที่บอกว่า ในห้องประชุมห้องนึงมีผู้คนนั่งกันอยู่เนี่ยนะคะ เป็นเก้าอี้เป็นแถวๆเนี่ยถ้าผู้หญิงคนนึงเนี่ยที่จะเดินมาหาท่านตรงๆแล้วทางมันรู้สึกระยะทางมันใกล้อะค่ะแต่การเดินทางค่อนข้างยากเพราะมีเก้าอี้ฝางอยู่เยอะ แต่ถ้าเขาเดินออกไปบริเวณตามแถวเก้าอี้แล้วก็เดินตรงร่องกลางที่ไปทางเวทีเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยถึงได้เร็วกว่า เพราะนั้นเนี่ยการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ในยุคนี้นะคะ เอ่อ อยากบอกว่าเรียนคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสจากแอมเวย์ปัจจุบันนะคะคำว่ารายได้ทางเดียวกับรายได้หลายทางเนี่ยเรียนเข้าใจดีเรียนเองเนี่ยนะคะ ทำแอมเวย์นะคะแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวที่ฉันรับรับส่งนักเรียนด้วยนะคะแล้วก็สามีก็ทำเกษตรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีรายได้หลายทางดีกว่าทางเดียวแน่นอนวันนี้เกิดโควิดนะคะสามีก็ทำเกษตรไว้นะคะก็มีผลนะคะที่จะ เอาไปขายได้นะคะ ในธุรกิจของเนี่ยรับส่งนักเรียนอยู่ก็ก็ทำไม่ได้ตอนนี้แต่ไม่กระทบเพราะเราก็ยังมีแอมเห็นไหมคะ แต่แน่ๆนะธุรกิจอื่นๆถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่รายได้หยุดทันที แต่ในธุรกิจแอมเวย์ถ้าคุณสร้างแล้วมันเสร็จสร้างแล้วมันจบนะคะ ในวัยเกษียณเนี่ยคุณสามารถตั้งเงินเดือนให้ตัวเองได้ทันที ต่างจากข้าราชการตรงที่ข้าราชการคุณต้องรอเขาตั้งให้นะคะว่าเขาจะให้คุณเท่าไหร่ แต่ณวันนี้นะคะ นับดูนะคะว่า อีกกี่ปีคุณเกษียณคุณมีเวลาเตรียมตัวนะคะ ที่จะเดินทางแล้วตั้งราคาหรือตั้งมูลค่านะคะว่าคุณจะมีมาตรฐานชีวิตอย่างไรเนี่ยวางแผน นะคะเพื่อในวัยเกษียณน่ะคุณจะใช้ชีวิตอย่างไร แอมเวย์กำหนดรายได้ได้นะคะมีความมั่นคงนะเราไม่ได้ทำแค่ตัวเรานะคะเพราะแอมเวย์เป็นมรดกได้ด้วย นะเพราะนั้นเนี่ย วิกฤตก็เป็นโอกาสนะแอมเวย์ก็ปรับทุกอย่างนะเพื่อให้เราทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่ออะไรคะ เอ่อจะเป็นในเรื่องของสื่อนะคะที่จะทำให้เราส่งทางไลน์ทางเฟซนะคะให้กับลูกค้า นะคะ บริษัทก็พยายามทำเพื่อเพื่อพยายามป้อนเรา นะคะ แล้วก็เรียนดีใจนะคะที่วันนี้นะคะ เอ่อได้เจอได้ได้มีโอกาสได้คุยก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เชื่อว่าวัยชราเนี่ยก็คงไม่ต้องไปออกวงเวียนชีวิตค่ะ นะคะเชื่อว่าสามารถที่จะดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ครอบครัวได้ด้วยธุรกิจแอม นะคะ ก็มีเป้าหมายนะคะว่าอยากเป็นมรกตให้เร็วๆนะคะวันนี้พี่ต้อประสบความสำเร็จแล้วรู้สึกดีใจกับท่านด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็ทำได้นะในแอมเวย์เนี่ยนะคะที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะนะคะ ให้เราดูเราชอบแบบไหนชอบสไตล์ไหนเราเลือกเอา สินค้ามีมากมายนะให้เราให้เราทำเราอาจจะไม่ถนัดอาร์ซีซีนะเราก็ทำกรองน้ำกรองอากาศเราไม่ถนัดกรองน้ำกรองอากาศเราทำเกษตรนะคะ มีสินค้ามากมายให้เราเลือกนะตามความถนัดนะของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แอมเวย์ธุรกิจส่วนตัว วางแผนการทำงานเองนะคะ ศึกษาเรียนรู้ก็อยู่ที่คุณน่ะนะคะจะตั้งใจขนาดไหนคุณก็กำหนดเอง ลูกค้าคุณต้องการลูกค้าแบบไหนนะมากแค่ไหนคุณก็กำหนดเอง การประสบความสำเร็จช้าเร็วแค่ไหนคุณก็กำหนดเองนี่คือธุรกิจของคุณจริงๆนะคะ ก็เชื่อว่าทุกคนก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะ เอ่อสำหรับผู้ที่เอาคนใหม่มาเนี่ยนะคะก็ให้คุณเนี่ยไปคุยนะในเรื่องของ แผนการตลาดให้เขาเข้าใจแล้วก็ เอ่อสอนเขานะคะในเรื่องของการสั่งสินค้าออนไลน์ต่างๆซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่นะคะ สำหรับบางคนนะแต่เรื่องพวกนี้มันเรียนรู้ได้นะคะปัจจุบันดิฉันก็รู้สึกว่าสนุกมากกับการที่ดาวโทรมานะคะมันอยู่ที่การบริหารจัดการนะคะ ทุนน้อยก็ทำได้นะคะอย่างที่ฉันเนี่ยบางที downline โทรมาสั่งของเขาก็โอนเงินมานะคะเราก็สั่งแล้วก็จัดส่งนะคะ โดยที่เรานั่งอยู่กับบ้านนะคะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เขาเขาสั่งมาทางไลน์นะเราก็บอกเขาว่าให้โอนเงินเข้าบัญชีเรานะเราก็สั่งทางเฟซนะคะสั่งทางเน็ตจ่ายเงินทาง เค-Bank นะคะแล้วบริษัทก็จัดส่งนะคะก็เป็นการทำธุรกิจที่ ที่เห็นภาพชัดมากเลยว่ามันแทบไม่มีต้นทุนอะไรเลยต่างจากเมื่อก่อนที่เราต้องวิ่งไปซื้อสินค้า นะคะ เราต้อง
อย่างอีกสามนาทีค่ะ
วิ่งไปส่งเขา เราเสียทั้งค่าน้ำมันเวลานะคะ เพราะนั้นเนี่ยนะคะ ก็ เชื่อว่าทุกคนทำได้นะก็เอ่อ แอมเวย์เองมาไปเยอะแล้วนะคะขอให้เราพัฒนาตาม แอมเวย์นะคะแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จ ได้นะคะ ก็ขอบคุณผู้นำนะคะ ที่เปิดโอกาสนะคะให้ได้มาเป็นการสปอนเซอร์ในครั้งนี้นะขอบคุณมากค่ะ